สวัสดีค่ะผู้กองเว อ๋อ เพลงนี้เพราะนะ อาซีเหลา เอ๊ะวันนี้ว่าจะพาไปดูอะไรคะ
ฮะ
วันนี้จะพาไปดูอะไรคะ
สวัสดีครับผมผู้กองเว จำได้ไหมครับเธอวันนี้ผมยาวไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับแต่ก็เท่ดีนะ เดี๋ยววันนี้ผู้กองเวจะพาไปดูอะไร ตามไปดูให้ดีกันแล้วกันครับ
ครับ โอเคครับ
สวัสดีครับผมผู้กองเวครับ
อืม
วันนี้จะพาไปไหนครับดูครับเดี๋ยวเราจะไปสอยดอกกระดังงา
สอยสอย
ให้กับน้องกระต่าย เอ่อน้องน้องแพนด้าน้องกระต่ายนะครับ ให้กินให้ให้ให้น้องแพนด้ากินนะครับ
ค่ะ เห็นค่ะ
โอเค
ดอกกระดังงาค่ะ เพื่อนๆ
เอาไปทำไมกระดังงาไปทำไมเนี่ย
เอาไปให้น้องแพนด้าค่ะ
น้องแพนด้าคือใคร
คือกระต่ายค่ะ อุ้ยดูก่อน